วินัยขั้นสูงสุดก็คือสม่ำเสมอทุกวัน มันไม่ทำให้เราตายแน่นอนถ้าเราทำทุกวันแต่มันจะเกิดนิสัยของความสม่ำเสมอนิสัยของความรับผิดชอบนิสัยของการทำทุกวัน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 มันจะเพาะนิสัยของความสำเร็จ นิสัยของการไม่ยอมแพ้ แล้ววันหนึ่งเป้าหมายมันจะอยู่แค่เอื้อม วันหนึ่งความสำเร็จของพี่น้องมันจะอยู่แค่เอื้อม วันหนึ่งการสร้างตัวตนของพี่น้องมันจะอยู่แค่เอื้อม นี่คือใจจากใจที่มาบอกนะครับไม่ได้เกี่ยวกับทฤษฎีนะอาจารย์อ่านมาเยอะอยู่แล้วศึกษามาเยอะอยู่แล้วแต่ทฤษฎี มันเป็นเพียงส่วนเดียวของชีวิตแต่ประสบการณ์ชีวิตมันคืออีกส่วนหนึ่ง เอาทฤษฎีมาบวกกับประสบการณ์กันออกมาเป็นคมความคิดที่มาเล่าให้กันฟังนี่คือคมความคิดคมความรู้คมทักษะพี่น้องลองเอาไปใช้ในชีวิตดู ไม่มีทางพลาด เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา เราต้องให้เวลากับชีวิตให้เวลากับการรอคอยเรารอคอยได้ถ้าหากว่าความสำเร็จนั้นเราอยู่ในร่องในรอยเราอยู่ในช่องทางของความสำเร็จ มันแค่ช้าหรือเร็วเราจะสำเร็จเท่านั้นเองแต่ถ้าเราออกนอกเส้นทางไม่มีทางที่เราจะสำเร็จ คีย์กุญแจหลักวันนี้คือความเชื่อมั่นใน4อย่างนี้ 1เชื่อมั่นว่าเราทำได้ตอกย้ำทุกวัน 2เชื่อมั่นว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดก็คือ copy ต่อยอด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  3เชื่อมั่นว่าการฝึกฝนอย่างหนัก ฝึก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 แล้วก็ฝึกจะทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้น 4เชื่อมั่นในการทำสม่ำเสมอเราไม่หยุดทำสม่ำเสมอเราไม่หยุด วันหนึ่งเราต้องถึงเป้าหมายวันหนึ่งเราต้องบรรลุผลของเราอย่างแน่นอนใช่ไหมครับพี่น้อง นี่ครับสั้นๆวันนี้ แนวคิด ในการสร้างความเชื่อมั่น สร้างตัวตน และปราศจากความเชื่อมั่นไม่มีทางที่เราจะบรรลุความสำเร็จวิธีการง่ายๆ4ข้อ คมความคิด มาแบ่งปันพี่น้องพี่น้องลองเอาไปใช้อยู่นะครับ ว่ามันจะเกิดผลลัพธ์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยอาจารย์นันเชื่ออย่างนั้น ความสำเร็จเราไม่ต้องหวังผลเร็วแต่เราเพียงให้มันดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนั่นคือความสำเร็จของชีวิตของเราแล้วครับพี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ